อ่ะก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยผมวันนี้ผม MossM33 แล้ววันนี้เราอยู่ในเกม Roblox ครับผมอยู่ใน map Ultimate Tower Defense ครับผมก็ เป็น map แนว Tower Defense กันอีกแล้วนะก็ อ่าเป็น map Tower Defense ที่เราจะรวมทั้ง Hero และตัวละคร Anime มาอยู่ด้วยด้วยกันนะผม อ่าดูนี่ฮะ เห็นไหมถ้าสังเกตดีๆจะมีใครมั่ง มีเอสคานอร์ มีลูฟี่มีคิงพินมีกัปตันมาเวลอะไรพวกนี้ใช่ไหม คือมันจะเอา Hero กับ Anime เนี่ยมารวมกันนะผม อ่า โอเค ก็ตรงนี้ผมจะมีหน้า tower อันนี้เป็นเอ่อสุ่มนะผม เรามาลองสุ่มกันเลยนะห้าตัวไป ปั๊บการสุ่มก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็จะออกมาเกลือประมาณนี้ โอ้ได้คิงพินเลยว่ะ โอ้ ผมไม่รู้นะว่าตัวไหนดีตัวไหนแย่ โอเคมาดูกันดีกว่า ได้ตัวอะไรมั่ง Inventory อุ้ย เกลือไหมเนี่ย รู้แค่ว่าลูฟี่เหรอ ระดับต่ำสุดขายทิ้ง ปั๊บผมกด confirm สองรอบว่ะ เฮ้ย ขายทิ้ง Task Master นี่ Task Master มึงเหรอ ปั๊บ กัปตันมาเวลสามร้อยห้าสิบน่าจะ น่าจะ น่าจะโกงนะ เป็นสลับสีฟ้าเลย คิงพินด้วยน่าจะโกง อ่ะ ก็นี่เป็นหน้าต่าง ของที่เราเก็บนะผม เป็นที่เก็บของแล้วแหละ คลังเก็บของเราจะใส่คิงพินลงไป อ่าไปอยู่ในทีมเรา แล้วก็กัปตันมาเวล เดี๋ยวเอาสักตัวหนึ่งแล้วกันนะ เอาเป็นอันนี้แหละสามตัวเรียงกันเลย เอาลูฟี่ออก หนึ่งตัว เรียบร้อย โอเค เราไปดู อันนี้คืออะไร Product อันนี้คือ ร้านขายตรงอะไรพวกนี้ปะมันมีอะไรบ้าง Game Pass วี ไอ พี เออช่างแม่งอะ Black Market อันนี้น่าเป็นตลาดมืดนะ ขายเอ่อพวกตัวละคร คือถ้าเรามีเพชรเนี่ย เราสามารถซื้อพวกนี้ได้ ห้าสิบเพชรซื้อตัวแรกได้ ร้อยห้าสิบเพชรซื้อโกลไรเดอร์ตัวที่สองได้ หกร้อยเพชรซื้อโจทาโร่ตัวที่สามได้ ช่างมัน เราไม่มีตอนนี้ เราเพิ่งเข้ามาเล่นใหม่ ตรงนี้มีกด emote นะผม โอเค มันหน้าจอมันจะเด้งอย่างเงี้ยแหละ อันนี้คือชวนเพื่อนนะ ตรงนี้คือ quest รายวันนะผม คือถ้าเราทำ quest เสร็จเนี่ย เราได้เพชรใช่ไหม พอได้เพชรแล้วเราก็ไปนี่ไง เอาไปใส่นี่ แล้วก็มีนี่เป็นใส่โค้ด อันนี้เป็นอ่าตั้งค่าครับผม ซึ่งผมก็ ตั้งไปแล้วนะ ตรงนี้เป็น Infinite Infinity Mode ต้องเลเวลสิบห้าขึ้นไปถึงจะสามารถเล่นได้ เราไม่เล่น Tower Shop สุ่มกาชาเมื่อกี้ เราสุ่มไปแล้ว กระดานตำแหน่งช่างมัน Classic Mode อันนั้น อันนี้เป็นห้อง เอ เอฟ เค นะผมโซน เอ เอฟ เค นะ ก็ นี่นี่โซน เอ เอฟ เค อยู่นี่ จะตั้งชื่อว่า Time Machine นะ นี่เลยโซน เอ เอฟ เค คือถ้าเรา เอ เอฟ เค เนี่ยเราได้ตังค์นะ แล้วนี่อะไรอ่ะ นี่อะไรอ่ะ เอ๊ะ อันนี้อะไรไม่รู้ เราจะไปเล่น โหมดธรรมดากันนะผม อ่า เราจะมาเล่นโหมดธรรมดากัน City ไปกันเลย อ่า เข้ามาครับผม มันจะมีให้เลือกครับผม ระดับความยากนะ ผมก็จะเลือกเป็นระดับ normal แล้วกัน ผมไม่รู้มันยากแค่ไหน จุด start จุด defense อ่า start อ๋อ โอเค มอนเกิดตรงนั้นใช่ไหม งั้นเรามีตังห้าร้อยเราลงลงกัปตันมาเวลไปก่อนแล้วกัน เอ๊ะ ใช่กัปตันมาเวลเหรอ ไม่ใช่ดิ เอ๊ะ โอ้ซูเปอร์เกิร์ลกูก็เรียกมาตลอดเลยกัปตันมาเวล โอ้ จะคอยต่อยห้าสิบเจ็ดเลยเหรอ damage โอ้ แต่วงสั้นไปนิดนึง โอเค เอาเอ่อ Taskmaster มาลงตรงนี้ มา Taskmaster มุมนี้ โอเค ดูหน่อยดิ มา ไปข้าม wave เลยก็ได้ไป โอ้ ฟัน ฟันอย่างนี้ โอเค แล้วก็เวลาอัปเกรดเนี่ย เกมนี้นะ มันจะนับเป็นดาวครับผม ปึ๊บ สูงสุดมีห้าดาวนะตัวนี้ ซูเปอร์เกิร์ลสูงสุดห้าดาว โอเค อัปเกรดไปหนึ่งครั้งแล้วก็เป็น โอ้โห damage ร้อยสามสิบเจ็ดพุ่งขึ้นมาเยอะมากเลย cooldown ลดจาก หนึ่งจุดสอง เป็นหนึ่งครับผม ระยะเพิ่มขึ้นนิดหนึ่งด้วย แหมโกงโกงมากอู้กูต่อยต่อยแตกเลยแต่ว่าเอ่อ ที่ต้องบอกว่าเอ่อมันเกมนี้อาจจะนานนิดนึงเพราะว่าอะไร เพราะว่ามันสามสิบ wave ฮะ สามสิบ wave เลยนะ โอเค มาเดี๋ยวเอาคิงพินมาลง แถวทีนี้ตรงนี้นะตรงนี้ไปคิงพิน โอ้คิงพินทำ damage หมู่ ดีเลย ดีจังเลย ก็ใช้ได้นะ ปึ๊บปึ๊บโอเค เดี๋ยวย้าย Taskmaster ไปไว้ตรงนี้ก็ได้มั้ง เดี๋ยวอัปเกรดตัว Kingpin เป็นหลักเพราะว่ามันตีหมู่ไง ครับ Taskmaster นี่ก็ต่อยตีเร็วอยู่นะ อัพเลย Kingpin damage ร้อยเจ็ดสิบสี่ Taskmaster damage ร้อยยี่สิบ Supergirl damage ร้อยสามสิบเจ็ดแปลว่าแต่ละตัวนี่คือมันจะต่างกันแค่ damage แน่ๆเลย อัปเกรดสามมูแม่งสามร้อย damage เลย ว้าว เยอะมาก มา Kingpin อัพอีกทีดิ จากร้อยเจ็ดสิบสี่เป็นสองร้อยหกสิบหก แหมตัวไหนจะผ่านได้เนี่ย โอ้คุณผู้ชมครับ รู้สึกว่าพอ wave ที่สิบห้าเนี่ย บอสจะเกิดนะ แต่เป็นบอสธรรมดาครับผม น่า น่าจะไม่ใช่บอสใหญ่สุด ตายละ <laughs> โอเค โอเค wave ที่สามสิบแล้วมาดู wave สุดท้ายโจ๊กเกอร์ต้องสู้กับโจ๊กเกอร์โจ๊กเกอร์กระจอกมากเลยดูดิ โอเคขายนี้ทิ้ง ตัวนี้ขายทิ้ง ขายตามลำดับไป ตายแล้ว ชนะแล้ว โอเค คือพอชนะแล้วเนี่ยหรือว่าจบด่านนึงเนี่ยมันจะ เด้งเรากลับมาที่โลกเดิมเลยหรือเปล่าโลกแบบธรรมดาไม่ได้อยู่ในเซิร์ฟวีเหมือนเดิมโอเค ก็เป็นเรื่องปกติดี ฮ่า ชนะแล้วได้ตังมาไม่เยอะเลยวะ ขายพวกนี้ทิ้งด้วย ป๊อปป๊อป ไม่ไม่ Taskmaster ห้ามขาย นี่ใช้ประโยชน์ได้อยู่ตัวนี้ออก ลูฟี่ ลูฟี่ขาย Taskmaster แทนลูฟี่ไหม เอ๊ะ เออไม่เอาดีกว่า โอเค ก็ มาเปิดแค่ครั้งสองครั้งพอมั้ง หุ้ยกาชาเปลี่ยนใหม่แลฟเทเลีย ไม่ไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่งั้นมาเปิดเลยดีกว่าไป เกลือ เออว่ะถ้าในที่กูเหลือ แปด เจ็ด มาไหนๆผมก็ว่าผมว่านะผมน่าจะไม่ได้อัดแบบนี้อีกแล้วล่ะแล้วแล้วก็ ขายทิ้งเลย ป๊อป แปด ทุกคนอาจจะมองผมโง่ก็ได้นะแต่ไม่เป็นไร เพื่อการนี้แล้วอ่ะแลฟทาเลียเนี่ย ต่อมาออกมาเลย แลฟทาเลียเลเวนแลฟทาเลียไหมไหม อูลูฟี่ล้วนๆครับจังหวะนี้โอ้สุดยอด ห้าครั้งพอมั้ง ครั้งเดียวพอแล้วเนี่ยสุ่มสุ่มครั้งเดียวก็พอ ขายลูฟี่ออกให้หมดเลย เดี๋ยวเราใช้เลเวนแทน เอ่อตัวนั้นได้อยู่มั้ง ใช่ใช่นะ เตตัดโดยรวมแล้ว กระจอกมาก <laughs> โอเค ปั๊บลูฟี่โอ้โห ลูฟี่ อีกทีอีกทีโอเลเวน มา มาเลย อีกทีนึงมา เดี๋ยวนะ นี่ผมเพิ่งสังเกตหรือเปล่าอันไอตัวไอตัวสีทองแล้วมันมูซันใช่ไหม เอ้ยของดีนะ แต่ว่าเราไม่มีตังค์แล้ว งั้นช่างมันเถอะ โอเค ทีมประมาณนี้พอมั้ง พอแล้วล่ะ เรามี เอ่อซูเปอร์เกิร์ลที่ damage ระดับพันเลยนะ เออ โอเค อ่ะงั้นก็สำหรับคลิปนี้ผมถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วยนะ ก็ ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ